ทีมงานซีรีส์มาเก็บ ใหญ่เราก็บ่มาเก็บไปเพิ่น ไปเอาไปลูกที่หลัง
เอาเอายื่นให้แม่ยื่นนะ
นี่
เออก็ดู เอาเส้นน้ำขันหาก็ได้ เอาน้ำขันหาคือด้วยกัน
ตอนนี้นะครับก็เป็นพิธีไหว้ศาลนะครับ ที่อยู่หลังบ้านเนาะศาลพระภูมินะครับ ศาลบ้านศาลเมือง ก็อยู่บริเวณหลังบ้าน ที่กำลังสร้างเลยนะครับ
จับอยู่ไทย
อ่าเปิดบ่เห็นนี่อยู่สิเด็ก
อืม
มันก็เห็นนะครับเขาเจ้าใส่ไปของนั่น
สองอันเลยได้เลย
เอาจอดไปใส่ สองคู่จอดไปไหน สงสัยข้างหลังจับจอดไปข้างไม่ที่เขาหนึ่งนะครับว่า ข้างเวที โอ้เฮียแตกเลยนะ นี่แหละสัมผัสดินสัมผัสทราย
อืมอย่าสัมผัสตะปูก็แล้วกัน
เดี๋ยวสัมผัสตะปูแล้วกัน
ขออย่างเดียวนะ
สัมผัสตะปูเนียน
ไปนู่นเดินไป
มุ่งหลังคานี้อันพ้นบ่ สาบได้แน่มือ แรงนี่บ่ อืมโอเคหลังคาตัวนี้จะได้แซกลบตัวนี้นะแล้วลบลบ ยัง
โทรศัพท์โทรศัพท์
ตัวนี้บ่ โอ้ยสี่เรื่องไปหาเงินกว่าแล้ว เออซื้อทำรถซื้อเรื่องไปสี่หมื่นแปดสี่หมื่นเก้า
ครับตอนนี้บ้านนะครับในส่วนตัวบ้านก็มาฉาบเพิ่มเติมนะครับในส่วนที่อยู่หลังบ้านเนาะ ฉาบภายในนะครับ พระเอกของเราพระเอกซีรีส์พระเอกซีรีส์
เฮียบอสลูก
บอสนุ
ผู้จัดการใหญ่
วันนี้เล่นใช่ไหมวันนี้
วงเรา
วันนี้เล่นใช่ไหมครับ วันนี้เล่น
นี่ก็บ้านสามบ้านบอสนุกัน
ไม่ไอหมอลำอะที่เวทีเมื่อกี้น่ะใช่ไหม
โอ้นู่นเวทีอลังการโชว์ตัวหน่อยเขามาซีเรียนว่าครับอลังการโชว์
อ๋อซ้อมเฉย
ไอ้เรื่องที่ เอาเอาไฟมาติดเบิ้ง ลองไฟลอง อ่า
นี่จ่อพร้อมมาดีครับ เงินเท่านั้น
หมอลำจะ หมอลำสมัยใหม่เนี่ยจอด
นะครับไปตรงนี้แต่เราไม่มีรองเท้า
ดูงานก่อนนะขึ้นไป
เออ
สำรวจงานก่อนนะ เดี๋ยวเพิ่นจะไหว้ครูกันแล้วสักหน่อย
อืม
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูงานกันก่อนนะครับ
คราวนี้ก็พามาชมระหว่างรอเขาเริ่มพิธีนะครับ ดูงาน
ดูงานครัว
ของส่วนตัวบ้าน
ใหญ่เลยนะ ยื่นมาแล้วก็ไปฝาข้างบนอีก
คือบัวยักษ์บัวยักษ์ บัวเสร็จยังหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ยัง
ยังยัง
ยังไม่เสร็จ
บัวเหลือข้างบนนี่อีกรอบไปนู่น
อืมใหญ่มาก
พาลงมาบลุ่มเลย
<coughs> โคตรหนักเลย
เออ มีเสามาตั้งนะเสากลมมาตั้งอยู่
อืม
เมื่อได้ซื้อเรื่องแบบนี้ท่านพ่อ ท่านพ่อ เมื่อได้ซื้อเรื่องแบบนี้ เมื่อได้ว่างเรื่องเลยนะ มันได้บวกแล้วล่ะแต่บวกเป็นได้ อันนี้พระเจ้าก็ได้ใส่แล้วมั้ง โอ้ยใส่ใส่เลยเนาะ ใส่ เรื่องว่าหนักยัง
นี่ก็พาเดินชมในส่วนของตัวบ้านนะครับเป็นบริเวณชั้นสองนะครับ ก็จากคลิปที่แล้วที่ก็พามาดูนะครับก็ยังไม่มีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็ค่อยๆเก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆครับตามช่วงนี้มันฝนตกครับยังทำเพิ่มเติมยากเพราะงานมันเหลืองานภายนอกนะครับ ภายในก็ ไปไกลแล้วครับ
ก็จริงแล้วต้องมีรอยหยิบแล้วก็มาโป๊เพิ่ม
อืม
เอาสีทองมาโป๊เพิ่ม กิมขาวแล้วก็มาโป๊เทา เพื่อให้มัน เนียนขึ้นนะครับ
นี่ห้องบอสนกห้องบอสนกเลยครับ
แต่ว่าอันนี้เอียงได้อยู่นี่แหละ เอียง เอียงมีตู้อยู่นะ เอียงมีตู้ ตามสลับ
เป็นห้องของบอสนกครับ นกพงศกรก็ที่ก็พามาดูครั้งที่แล้วก็ประมาณนี้ครับตอนนี้ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะ มันเหลืองานภายนอกนะครับที่มันยังเก็บไม่ได้เพราะว่าฝนตกทุกวันเลยครับทุกช่วงนี้
ดาดฟ้านี่ต้องเทเทปรับระดับ
ครับ
กันซึม
ดาดฟ้าจะมีการเทปรับระดับนะครับแล้วก็เทปูนกันซึมครับทาสีกันซึมนะครับ ที่ถอดรองเท้านี่ไม่ใช่อะไรครับ รองเท้าหายครับ <laughs> หายไปถอดตรงไหนก็ไม่รู้คนเยอะ ดาดฟ้า
ก็เทพื้นได้ระดับดีอยู่แต่ว่าเราจะเท เทกันซึมปรับระดับอีกรอบหนึ่ง เกือบหาย
<laughs> นี่ก็งานสำคัญงานใหญ่นะครับเพราะว่าคนมารวมตัวกันเยอะมากวันนี้
ลงตรงเยอะเกือบเกือบเกือบหายเลยนะครับ
มันสอง สองร้อยคนได้ครับวันนี้
ดูเนี่ยสภาพ ส่งได้อยู่ไหมล่ะเออ ใส่สนุก นี่อันนี้ห้องแต่งตัวนะ ดูกล้องห้องแต่งตัวเลยอลังการนะ ก็มีห้องแต่งตัว อันนี้ฝ้าห้องน้ำ
ห้องแต่งตัวห้องน้ำ
ฮัลโหลครับ
นี่ครับห้องน้ำกว้างขวางมาก
ก็ผมจะไปนี่แหละครับประมาณสองสามวันข้างหน้า
ก็นี่ครับเมื่อกี้ที่พาชมก็เป็น พิธีนะครับนี่ครับไหว้ครับไหว้เจ้าที่เจ้าทางครับเป็นศาลอยู่หลังบ้านนะครับ หลังบ้านบอสนกหลังที่กำลังสร้างใหม่นะครับจะมีศาลอยู่ด้านหลังนะครับ ทำการไหว้บวงสรวงอะไรกันทั้งหมดครับไหว้ศาลเจ้าที่เจ้าทางครับ ก็ไหว้ทุกอย่างครับที่เป็นสิริมงคลนะวันนี้
ครับ
ครับก็พาชมบรรยากาศรอบๆครับตัวบ้านครับ ครับด้านหลังที่ให้ชมเมื่อกี้ก็เป็นแบบนี้ครับ บริเวณสระว่ายน้ำครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำด้านหลังหมดเลยแล้วก็ ศาลจะอยู่บริเวณนู้นครับที่เขาไปไหว้กันนะครับ วันนี้เป็นพิธีสำคัญนะครับดูคนค่อนข้างเยอะดูรถเลยครับรถจอดด้านหน้าแบบเต็มถนนไปหมดเลยครับ คนมาเยอะมากมาร่วมพิธีเนี่ย รวมรถช่างของเราด้วยนะครับ นี่ครับช่างไฟก็กำลังเดินทางนะครับช่างไฟ แบกท่อมาแล้วครับช่างไฟนู่น ช่างไฟก็จะไปทำการเดินท่อเพิ่มเติมส่วนที่เหลือนะครับ ก็งานก็ประมาณนี้เท่าเดิมครับมีฝ้ามีสกิมสีนะครับที่อัปเดตไปงานบัว ช่างก็เข้าทำงานทุกวันนะครับก็ ค่อยๆทำไปทีละส่วนในส่วนที่ทำได้นะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝน ตกค่อนข้างบ่อยๆนะเพราะว่าบางบางอย่างมันยังทำไม่ได้เนาะ ช่างไฟนี่ครับ แบกท่อมาแล้วช่างไฟ เดี๋ยวก็ตัดคลิปไปที่พิธีนะฮะอีกสักหน่อยนะครับเขาจะเริ่มพิธีกันแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินไปในส่วนของทางพิธีก่อนเนาะ ให้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวค่อยปฏิปต่อกันไปเรื่อยๆ